ครับสกายอยากได้ฟลูออไรด์รสอะไร มีรส bubble gum ใช่ไหมกับอะไรนะสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่เพราะว่าสกายชอบ
โอเค
ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องน้องสกายลูกแม่วิวด้วยนะครับ
ออกไม่ได้ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ใช่มีรูล็อกด้วยนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ กายเดินไปเดินไปก่อน ข้างนี้มีรูอยู่เห็นไหมกาย
กว้างๆเลยเก่งจังเลยกว้างๆเลยนะขอแบบลุกฟู่ๆที่ฟันนิดนึงนะคะเก่งมากหมอเห็นลิ้นสีเขียวเลยอ่ะ นี่เคยกินลูกอมมาหรือเปล่าใช่ปะ ไม่หรอแล้ว
เมื่อกี้ ไปกิน
อะไรเอ่ย อันนั้นคืออะไร อะไร
เยลลี่หรือเปล่า
อะไรเอ่ยสีเขียว
สะดุดเลยลืมเลย
เหมือนจะกำลังสารภาพอะไรสักอย่างครับสกายอยากได้ฟลูออไรด์รสอะไร มีรส bubble gum ใช่ไหมกับอะไรนะสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่เพราะว่าสกายชอบ
โอเค อ่ะถ้าอย่างนั้นสกายต้องนอนนิ่งๆก่อนนะ เดี๋ยวเราจะใช้แปรงสีฟันไฟฟ้าขัดฟันนิดนึงนะลูก มันจะบึ้นๆอย่างเงี้ย โอเคไหมโอเคไหม
ฟลูออไรด์รสสตรอเบอรี่นะคะ ใช่ อันนี้สตรอเบอรี่เลยจ้าใช่
ถูกเหรอ พี่จ๋าเราถูกเหรออ่ะไอ้ยาเก่งจังเลยบึ้นๆแบบยัง
แหมเรา เก่ง
บึ้นๆแบบบึ้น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 นะโอเค เดี๋ยวขัดให้สะอาดทั้งปากแล้วเดี๋ยวจะให้ลุกขึ้นบ้วนปากนะโอเคไหม เก่งมากอ้าปากโตๆเลยหมอว่าหมอนับ1 ถึง 20นี่น่าจะเสร็จพอดีนะเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเก่งมากหก เจ็ดอ่ะฝั่งนี้บ้างนะ แปด เล่นอะไรกันนะข้างนอก
อุ้ย
19 20 20 20 20 20 20 20เดี๋ยวขอเอาที่ฟันตรงนี้ออกก่อน ปากบ้วนปากเหรอ